กันที่เรื่องของการไปปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายนะคะตำรวจทางหลวงจันทบุรีค่ะไปจับผู้ที่ลักลอบนำบุหรี่ผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะได้ของกลางกว่า ยี่สิบ รายการ ที่ริมถนนสุขุมวิทระหว่างกมสามเจ็ดสาม สามเจ็ดสี่บริเวณตำบลบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี พันตำรวจตรีไกรพลดีแก้วค่ะกองกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจทางหลวงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะไปติดตามตรวจสอบรถยนต์กระบะ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีขาวหมายเลขทะเบียนผอพึ่งกอไก่แปดสามสี่เก้าจันทบุรีที่มีสายแจ้งเข้ามาค่ะว่าจะมีการลักลอบขนสิ่งของที่ผิดกฎหมายจากชายแดนด้านอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยใช้รถยนต์กระบะมีหลังคาโครงสแตนเลสปิดทึบโดยปลายทางมุ่งหน้าไปยังจันทบุรีตำรวจทางหลวงนะคะก็ออกตรวจตราต่อมาก็พบรถยนต์คันดังกล่าวนะคะขับมาถึงที่บริเวณตำบลบ่ออำเภอขลุงตำรวจทางหลวงจึงได้ส่งสัญญาณเรียกรถให้หยุดเพื่อที่จะขอตรวจสอบ ก็ไปพบกับนายโกะที่เป็นผู้ขับขี่นะคะ และก็ยินดีที่จะให้ตรวจสอบโดยภายในรถตู้นะคะที่สแตนเลสปิดทึบอยู่ด้านหลังเนี่ยก็ไปพบกับกล่องกระดาษจำนวนมากเปิดออกดูค่ะก็พบว่ามีบุหรี่ไทยแล้วก็ต่างเทศต่างประเทศซุกซ่อนอยู่ภายในหลายกล่องนะคะผลจากการตรวจนับก็พบบุหรี่จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสิบ ซองเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็แจ้งข้อกล่าวหา ซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งของอันตรายพึงรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ผ่านพิธีทางศุลกากรมีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าที่มิได้เสียภาษีตามพรบภาษีสรรพสามิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ขายหรือมีไว้เพื่อขายสินค้าที่มิได้เสียภาษีตามพรบสรรพสามิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งนายโกเองค่ะก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ